ไม่เอาไม่เอาไม่ เอาเอาไม่เอาไม่ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาหนีไปก่อน เอาหนีไปก่อน ขอล้ำ <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่น้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ แฮม <laughs> ค่ะนี่นะคะก็เริ่มงานค่ะของวันนี้นะคะ ช่วงแรกก็พี่เกาะไปแล้วนะ ต่อมาก็นาเดนะคะ เทตรงนี้ค่ะ ปากบ่อตรงนี้ค่ะนะคะ อยู่กับน้องน้ำเขียวเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้แวะไปทีมงานอื่นเลยนะคะ ก็จะอยู่แต่ทีมงานหกล้อน้ำกรีนนะคะ ของป่าตุงเนาะ นะคะ วิ่งใกล้ๆนะคะ ใกล้มาก ตอนแรก ไป อันประมาณ4 โลค่ะ ไปพูน แต่ว่าอันนี้ก็มานี่แล้วเด้อค่ะบัดนี้ มันนี่รถพี่แซกยังบ่มาเด้อค่ะ รถพี่แซกยังไม่มา อุ้ยเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงทาง สีขาวๆ ใช่ไหมหรอก ไม่รู้ว่าใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นะคะรถกระบะ เดี๋ยวให้ดูบ่อนะคะ ความคืบหน้าของบ่อไปถึงไหนแล้วเนาะ นี่นะคะ เจ้าของบอกก็ให้ทำทางไปนี่ด้วยนะคะทำทางเข้าไป ไปค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ทำทางเข้าไปตรงกระท่อม จ้า โอ้ จ้า ไปเลยไปเลยไปเลย เลยไปเลยไปเลยไปเลยพ่อโอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เทด้วยนะคะ ที่เทอยู่ใกล้ๆนี้นะคะ ทุกคน โอ้วันนี้ป่าตุงก็ขับรถไถเองเหมือนกันนะคะ พาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูป่าตุงขับรถไถด้วยนะคะ พี่เอ็กมาแล้วค่ะ สงสัยจะไม่ได้ดูป่าตุงขับรถไถแล้วนะคะ ขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ เอาใหม่นะคะ อีฟคลิปที่แล้วมีป่าตุงขับรถไถด้วยนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ไป อ๋ออย่า มีน้ำอ่ะ มีน้ำแล้วอ่ะ บ่อนี้เหมือนจะใสนะ เจ้าตัวเนี้ยมิ่งให้ขนมกินแล้วมันไม่กินอ่ะ แต่มันก็เดินตามมิ่งอ่ะ ให้ขนมตั้ง2ทีอ่ะ อุตส่าห์แบ่งขนมให้อ่ะ ได้กินแค่ครึ่งเดียวเอง แต่มันก็ไม่กินอ่ะ หรือว่ามันอยากเดินตามเฉยๆ ตอนแรกอ่ะ มันเดิน มิ่งเอา จานข้าวไปเก็บใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็เดินตาม แต่ว่าข้าวอ่ะ กับข้าวอะไรมันก็หมดแล้วนะคะ มิ่งก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้มัน ทีนี้มันก็เลยเดินไปที่รถไถนะคะ เพื่อไปเอา ของกินมิ่ง <laughs> นะคะ แต่มันก็ไม่กิน แต่อยากกินข้าว ละมั้ง มิ่งแบบเป็นคนที่เอ็นดู น้องหมามาก เพราะว่าตั้งแต่มิ่งเลี้ยงหมามานะ หมาที่มิ่งเลี้ยงจะไม่เคยกัดเลยอ่ะ ไม่เคยกัดมัน แต่แมวอ่ะ ถึงจะอันนี้ขนาดไหนมันก็ยังข่วนเหมือนเดิมอ่ะ มันเจ็บเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยชอบแมวเท่าหมานะคะ เพราะแมวอ่ะ มันข่วนอ่ะ มันไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ มื้อนี้มีอยู่3คันนะจ้า เดี๋ยวสิไปถามก่อนพี่แซกไปไสเนาะ มาเดี๋ยว พี่แซกไปไสเนาะค่ะ
ฮะ
พี่แซก
อ๋อพี่แซกยังบ่มาเลย
อ๋อสิมาอยู่แต่ยังบ่มาโอเคค่ะ
ครับเข้าบ้านมาขึ้น
ค่ะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ <laughs> คันเป็นรถพี่แซกนะ สิพ่นควันดำๆออกมาเดี๋ยวนี้ล่ะ สิเอาควันดำออกมาให้น้องมิ่งนี่สูดดมเข้าไปแล้วสิ มานี่มานี่ รถเดี๋ยวรถมันต่ำมานี่ โอ้ ตกใจเบิดเลยนะ อ้าแม่ <laughs> อ๋อมาบังแดดให้นี่ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปเลยจ้า ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยจ้า พ่อ ก็แบบคือเขาสิเห็นกูที่ดอกนะ <laughs> มีเปิดไฟอีก คันเนี่ยคือเป็นคันที่มักมาแกล้งน้องมิ่งเด้อค่ะแกล้งแบบ หลายสุดแล้วในทีมงานเด้อค่ะบัดนี้ อันน่ะอายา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 แต่ถ้าเป็นรถสีเหลืองนะสีเหลืองของปักนะถ้าปักขับปักก็จะมีเปิดไฟเล่นบ้างเนาะ อ่า เออ จ้า สิพาไปเบิ่งรอบๆเด้อค่ะบัดนี้ ตอนอันนี้ป้าตุงก็เฮ็ดทางไปแล้วเด้อค่ะนี่เด้อ อันโตนี่แหล้วมัน ต้องการอิหยังอ่ะมันต้องการแย่งขนมมิ่งบ่ ให้มิ่งเอาไปวางอยู่พื้นซื่อๆจั่งซี้บ่ เสกยังบ่มาเด้อค่ะ ไผติดตามรถสีขาวเด้อ คันขาว พี่บังแซกถมเซอร์นะ ยังบ่มาเด้อค่ะ เราจะไปเทตรง ป่าอ้อยนะคะที่เขา ตัดอ้อยไปแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนี่ สุสานอ้อย <laughs> บ่แม่นบ่แม่น <laughs> คือ ไม่ได้แกล้งโง่นะโง่จริงๆนะทุกคน อิบอิบอิบ อ๋อกำลังจะบอกว่าโอเคไปเลยว่าซั้น เขาต้องแบบ ลูดขึ้นใช่แบบว่าค่อยๆตักขึ้นแบบ อันเนี้ยแล้วค่อยมาอันนี้ทีเดียวแบบว่า ตอนแรกก็ทำงี้ใช่ไหมแล้วก็ขูดขึ้นมาแล้วค่อยแบบตักทีเดียว ก็บอก แล้วลูดขึ้นมาแล้วค่อยตัก เนี่ยไม่อยากติดอันนี้บ้างอ่ะ ชื่อเฟซตรงข้างๆอ่ะ ชื่อเฟซแบบเนี้ยตรงข้างรถมิ่งอ่ะ จะได้แจกว้าไปพร้อมๆกันเลย <laughs> แจกว้าไปเลยเด้อ <coughs> มานี่เด้อ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็สิพาไปเบิ่งที่เทเด้อค่ะ แต่ว่าไปอีกคลิปนึงเนาะมันสิโดนนะคะ เดี๋ยวเกี่ยวที่คลิปนี้มันสิโดนเด้อค่ะบัดนี้ ก็เอาปาตุงนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งแน่เด้อค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย